รามเกียรติ์ ยืนดีๆอย่ายืนซ้อนกันลูกขยายขยายยืนดีๆรามเกียรติ์ตอนอะไรคะ ศึกไมยราบนะคะตอนนี้คุณครูขอแนะนำพี่ตูนนะคะพี่ตูนแสดงเป็นวัยวิทย์ค่ะ ที่สามนะคะพี่รากวนแสดงโดยพี่เวแพรวานะคะ ต่อไป ลูกๆของนางแพรวาไม่ใช่นางวิลากวนขึ้นมาค่ะสี่คนขึ้นมาเลยนะคะพี่สี่คนนี้แสดงเป็นลูกสาวของนางพิรากวนนะคะ ต่อไปค่ะพี่รสาแสดงเป็นสุพรรณมัจฉาค่ะเป็นแม่ของมัจฉานุนะคะต่อไปค่ะมัจฉานุแสดงโดยพี่เทียอะไรคะ เทียเลิศนะคะแสดงเป็นมัจฉานุนะคะ ต่อไปพี่เทียล่าแสดงเป็นหนุมาน ต่อไปทหารทั้งสามคนค่ะทหารทั้งสามคนทหารทั้งสามคนของเราจับตาดูทหารสามคนนี้ไว้ดีๆนะคะเผลอไม่ได้นะคะเผลอไม่ได้นะคะทั้งสามคนแสดงเป็นทหารของเราค่ะ ต่อไปนะคะไมราบแสดงโดยพี่มั่วค่ะ ไมราบผู้จำชื่อตัวเองไม่ได้สักทีนะคะต่อไปขอเชิญทุกท่านพบกับ ละครเวทีเรื่อง รามเกียรติ์แสดงโดยชั้นป .6 ขอเสียงปรบมือให้พี่ป .6 ค่ะ กล่าวถึงนางสุพรรณมัจฉา นางสุพรรณมัจฉานะคะได้มีลูกกับหนุมานแล้วมีลูก ด้วยกันหนึ่งคนนะคะก็คือ มัจฉานุค่ะ
วันนี้แม่จะให้ลูกไปหาพ่อของเจ้า พ่อของเจ้าชื่อหนุมาน พ่อของเจ้าหน้าตาเหมือนเจ้า แต่ไม่มีหางเหมือนเจ้า พ่อของเจ้าสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ เพราะฉะนั้นแล้วลูกต้องไปหาพ่อของเจ้าให้ได้นะ จ๋าแม่
กล่าวถึงหนุมาน หนุมานเป็นลิงและเป็นทหารเอกของพระราม หนุมานเป็นบุคคลที่มี ฤทธาอาวุธเยอะแยะมากมายเพราะได้รับพรจากพระอินทร์ วันหนึ่งหนุมานรู้ข่าวว่าพระรามถูกจับไป โดยไมยราบและทหารของไมยราบ ตอนนี้พระรามถูกจับมาแล้วนะคะ พระรามถูกจับมาอยู่ในคุกมีทหารเฝ้าไว้นะคะทหารเฝ้าไว้หนุมานจึงออกไปตามหา และบังเอิญเจอกับ มัจฉานุ
เฮ้ยเจ้าคือใครอ่ะ
เอาไมค์ค่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงค่ะใช้ไมค์ก่อนนะคะ
เฮ้ยเจ้าเป็นใครอ่ะ
ข้าคือหนุมาน
และเจ้ามาทำอะไรที่นี่
ข้าจะมาช่วยพระราม
เมื่อมัจฉานุได้ยินดังนั้น ก็ไม่ยินยอมให้หนุมานเข้าไปช่วยพระรามทั้งสองต่อสู้กัน ทั้งสองต่อสู้กันไปแล้ว3 วันนะคะ3 วันแล้วนะคะก็ยังไม่มีผู้ใดชนะทั้งสองคนจึงเกิดความสงสัย
เฮ้ย แต่ทำไมเจ้าหน้า <laughs> เหมือนข้าจัง
เราก็คิดว่าเจ้าหน้าตาเหมือนข้าจังอะอยากรู้ว่าเจ้าคือใคร
ข้าคือมัจฉานุ
ส่วนเราชื่อหนุมานนะ
ชื่อมัจฉา
แม่ของเจ้าชื่ออะไร
ชื่อสุพรรณมัจฉา
แล้วเจ้าล่ะ
ข้าชื่อมัจฉานุ
แสดงว่าเจ้าเป็นลูกข้า
ข้าไม่เชื่อ ทำนั่ง เองก็หาเป็นดาวเป็นดาวให้ข้าดูสิ
ต่อยกันอีกค่ะต่อยกันอีก
ได้
ต่อยกันอีกค่ะต่อยกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เหนื่อยค่ะ หนุมานสงสัยค่ะมัจฉานุก็สงสัยนะคะว่าต่างคนต่างหน้าตาเหมือนกันน้องๆเห็นหน้าตาเหมือนกันไหมคะ ทำไมเขาถึงหน้าตาเหมือนกันรู้ไหมคะ หนุมานจึงบอกกับ มัจฉานุจึงคุยกับหนุมานว่าถ้าหนุมานเป็นพ่อของตนหนุมานก็ต้องแสดงตัวยังไงมาฟังมัจฉานุนะคะ
ทำนั้นเองก็หาเป็นดาวเป็นเดือนให้ข้าดูสิ
ได้
มัจฉานุให้หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนให้เพราะหนุมานมีความสามารถพิเศษถ้า ตายลงไปแล้วเจอลมพัดหนุมานก็ฟื้นคืนได้และสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ เมื่อมัจฉานุรู้ดังนั้นแล้วก็ดีใจมากที่เจอพ่อ
พ่อข้าขอโทษ พ่อเจ็บตรงไหนไหม
ไม่ พ่ออยากรู้ว่าพระรามถูกจับอยู่ที่ไหน
ข้าบอกไม่ได้พ่อ เพราะพระราม ที่ผู้มีบุญคุณของข้าพ่อ
ตกลงใครมีบุญคุณคะ
พระไมยราพครับ
มัจฉานุก็จึงบอกหนุมานว่าตนไม่สามารถที่จะบอกกับหนุมานได้ว่าพระรามอยู่ที่ใดนะคะเพราะว่าไมยราบผู้เป็นยักษ์ที่จับพระรามมาก็มีบุญคุณกับมัจฉานุเหมือนกันมัจฉานุจึงบอกกับหนุมาน ว่าให้ไปดูตามทางเดิน
นั้นพ่อไปทางนั้นละกันเผื่อมีคนช่วย
ได้
จากนั้นหนุมานก็ใช้มือไปเอื้อมหยิบแมลงที่ไมยราบฝากดวงใจเอาไว้ หนุมานเยาะเย้ยไมยราบและขยี้ แมลงตนนั้นจึงตายหนุมานฆ่าไมยราบได้สำเร็จ ขอเสียงปรบมือให้พี่ชั้นป.6 หน่อยค่ะ ขอเชิญที่ป.6 ขึ้นมาทุกคนนะคะ ขยับขึ้นมาได้เลยค่ะ วันนี้นะคะพี่ชั้นป.6 นะคะแสดง ละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้พี่ป.6 ค่ะ